สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2517 ค่ะ วันนี้ช่องมามี Oscar ชาวนาคนนี้มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกเจ้าเปลือกเหนียวปทุมธานีหอมมะลินะคะเรามาดูไปแต่ละจังหวัดแต่ที่เห็นเนี่ยจังหวัดหนองคายมีการปรับเพิ่มขึ้นทุกรายการเลยนะบวกมา 200 เลย มาเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันดีกว่านะคะทุกคนคะจังหวัดนครสวรรค์นะคะ 12,100 บาทถึง 12,800 บาท ปรับลดลงมา 100 บาทค่ะ จังหวัดพิจิตรนะคะ 12,200 บาทถึง 12,600 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 12,000 บาทถึง 12,400 บาท จังหวัดพิษณุโลก 12,000 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 12,700 บาทถึง 12,300 บาท จังหวัดสุโขทัย 11,800 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12,100 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดชัยนาท 12,000 บาทถึง 12,300 บาท จังหวัดอุทัยธานี 12,300 บาทถึง 12,800 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 12,800 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 11,700 บาทถึง 11,800 บาท จังหวัดปราจีนบุรี 12,250 บาท จังหวัดลพบุรี 12,300 บาทถึง 12,400 บาท จังหวัดนครนายกนะคะ 12,600 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 200 บาทค่ะ แม้ในช่วงสัปดาห์นี้ปรับลง 111 แล้วก็ปรับขึ้นมา 200 เนาะนะคะทรงตัวนะคะจังหวัดปทุมธานี 12,100 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดนครปฐม 12,300 บาทถึง 12,700 บาท จังหวัดอ่างทอง 12,000 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 12,900 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดราชบุรี 12,600 บาทถึง 12,700 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 12,500 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะนาปีผลิต 2566/67 นะคะทุกคนคะจังหวัดสุรินทร์ 14,200 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,500 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 14,300 บาทถึง 15,400 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 14,500 บาทถึง 15,700 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 14,400 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,500 บาทถึง 14,900 บาท จังหวัดยโสธร 14,500 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 14,000 บาทถึง 15,500 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 14,400 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดนครพนม 14,000 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดสกลนคร 14,000 บาทถึง 15,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 15,000 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดขอนแก่น 14,300 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดอุดรธานี 14,300 บาทถึง 15,100 บาท จังหวัดเชียงราย 13,500 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 14,400 บาท จังหวัดหนองคาย 14,000 บาทถึง 14,200 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 200 บาท จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาท จังหวัดเลย 12,000 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะทุกคนค่ะเป็นรายการที่คงที่นะคะข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างค่ะ และก็ข้าวเปลือกปทุมธานีนะคะ ทั้งสองนี้ทุกคนดูภาพประกอบได้เลยค่ะ ทุกคนไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงแต่อย่างใดเนาะยังคงที่นะคะทุกจังหวัดเลย เดี๋ยวเรามาดูรายการต่อมาที่มีการปรับเปลี่ยนนะคะสำหรับข้าวเปลือกเหนียวค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวค่ะนาปีผลิต 2566/67 นะคะจังหวัดขอนแก่น 13,200 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดอุดรธานี 12,500 บาทถึง 13,300 บาท จังหวัดสกลนคร 12,600 บาทถึง 13,200 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 12,500 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 12,000 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 11,000 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 13,300 บาท จังหวัดหนองคาย 13,000 บาทถึง 13,200 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 200 บาทค่ะ จังหวัดเลยนะคะ 13,600 บาท จังหวัดเชียงใหม่ 11,700 บาทถึง 12,300 บาท จังหวัดมุกดาหาร 13,500 บาท จังหวัดลำพูน 11,600 บาทถึง 12,300 บาท ต่อมาทุกคนเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละค่ะนาปีผลิต 2566/67 นะคะ จังหวัดอุดรธานี 11,500 บาทถึง 12,300 บาท จังหวัดนครพนม 1,800 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดหนองคาย 12,000 บาทถึง 12,200 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะ 200 บาทค่ะ จังหวัดเลย 9,800 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 1,800 บาทถึง 12,500 บาท และจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ 12,500 บาทถึง 13,500 บาทค่ะ ทุกคนคะช่องมามี Oscar นะคะ ชาวนาคนนี้ได้นำเสนอจบลงไปแล้วทุกรายการค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์เข้ามานะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวใหม่ๆนะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ